อันนี้พ่อใช้ อันนี้แม่ไก่ เป็นพ่อกับแม่บุญธรรมของพี่จีน พี่จีน เป็นลูกสาวอีกคนหนึ่ง ของ คุณแม่สายสมร
ใช่
เท่ากับเขาเป็นพี่สาวแท้ๆของหนูนะ
อ่ะกอดกันจริงวะ
ขอแค่กอดเลยพี่ หนูไม่เคยกอดใครเลย หนูไม่รู้หนูจะวางตัวจะกอดจะยังไงอะหนูทำไม่ถูกหนูไม่เคยทำอะพี่ ถึงเราจะเห็นเขาทำแต่เราไม่เคยทำ
ถึงเข้ามาที่เข้ามารับน้อง
เขารับน้อง
อยากพบเจอ อยากพบหน้า เฝ้า แต่ห่วงหา ตั้งแต่วันที่จากไกล หากได้พบจะกอดให้แสนนานเพราะแสนรักแสนห่วงเกินใคร อยากบอกว่าคิดถึงมากมาย สุดหัวใจ ที่มี
ยี่สิบ กว่าปีที่ต่อสู้ดิ้นรนเพียงลำพัง แม้จะโดนดูถูกโดนตราหน้ามาขนาดไหน แต่ก็พยายามประคองตัวเองให้อยู่ในร่องในรอย เพื่อให้ถึงวันนี้ วันที่จะได้พบกับแม่แท้ๆของตัวเอง แม้ว่ากอดแรกที่รอคอยมาทั้งชีวิตจะไม่ใช่กอดจากแม่ แต่ความอบอุ่นก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนะครับ เมื่อวานเต้ยยังไม่ได้บอกเขาว่าจะพามาหาใคร เขาคิดว่าเป็นคุณแม่ ต้องพามาเจอคุณแม่แน่ๆเลยอะไรเงี้ย
แต่เมย์เหมือนแม่มากเลยลูกหนูรู้ไหมหนู
หน้าเหมือนแม่
หน้าเหมือนแม่มากเลยลูก
หน้าเขาเหมือนแม่
แม่หนูอยู่ไหน
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชม น่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า